Ballboko สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการปรับ speed หรือว่าปรับความเร็วในการดูวิดีโอบน ยูทูป นะครับ บางทีเราอาจจะได้ใช้ก็ได้นะครับ เช่นเวลาเราอยากจะฟังเพลงที่ ช้าๆ เราอยากจะทำให้มันมีจังหวะที่เร็วขึ้น เราก็สามารถปรับได้นะครับ โดยเฉพาะผมเวลาที่ผมดูพวกไฮไลท์ฟุตบอลผมจะปรับเป็นประจำเลยนะครับ เพื่อเราจะได้ใช้เวลาในการดูคลิปนั้นน้อยลงนะครับ แต่เราก็ยังได้ ดูการทำประตูและได้ดูช็อตเด็ดๆได้ครบทุกช็อตนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปทำกันเลยนะครับ เราเข้าไปที่ แอป ยูทูป เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปที่ผมจะพาทำวันนี้ผมขอทำใน คลิปของผมช่องของผมแล้วกันนะครับ เพราะว่าป้องกันเรื่อง ปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ความเร็วปกติกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการลบคลิปออกจากช่อง ยูทูป ของเรานะครับ อาจจะมีบางคลิปที่เราอัปโหลดลงไปแล้ว นี่นะครับความเร็วปกตินะครับ เมื่อเราจะปรับเราก็แตะไปที่หน้าจอเราจะเห็น จุด3จุดด้านบนขวามือนะครับ เราก็แตะไปแล้วครับ นี่ครับตรงกลางนี่ครับความเร็วในการเล่นนะครับ เราก็มาปรับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับไปที่ 1.5 ก่อนนะครับ เราสามารถปรับสูงสุดได้ถึง 2 เท่าของความเร็วในการเล่นปกตินะครับ เดี๋ยวเราลองเล่นดูนะครับ
เรารู้สึกว่าเราอยากจะลบออกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีง่ายๆนะครับ การลบคลิปนั้นเราไม่สามารถลบผ่านแอป ยูทูป ได้นะครับ เราจะสามารถลบ
เป็นยังไงครับ 1.5 เท่า คำพูด เราก็ ยังฟังรู้เรื่องทุกคำนะครับ เดี๋ยวผมปรับที่ 2 เท่าดูนะครับ ตึ๊ดนะครับ ที่ 2 เท่านะครับ
ผ่านแอป YouTube Studio หรือว่าลบผ่าน Google Chrome หรือว่าจะเป็น Safari นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีง่ายๆแล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็จะพาลบคลิปโดยผ่านแอป YouTube Studio นะครับ ก่อนที่จะไปดูกันผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Ballboko ด้วยนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เข้าไปที่ YouTube Studio ของเราเลยนะครับ
ก็ยังฟังรู้เรื่องอยู่นะครับ แต่ก็มีบางคำที่ฟังไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะเร็วแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ไปปรับคืนนะครับ แล้วเราไปดูคลิปอื่นนะครับ มันก็ยังจะ คงค่าที่
ประวัติการค้นหาของเราบน YouTube นะครับ
มันก็ยังจะคงค่าที่ 2 เท่าเหมือนเดิมนะครับ คงค่าความเร็วนะครับ
ถ้าเราไม่อยากต้องการให้คนอื่นรู้ว่าเราดูคลิปอะไรไปบ้าง และเราค้นหาคำว่าอะไรไปบ้างนะครับบน
นี่ครับ ถ้าเราจะปรับให้มันเป็นความเร็วที่ปกติ เราทำได้ 2 วิธีนะครับ ก็คือไปที่จุด 3 จุดนี้ แล้วก็ปรับคืนตรงนี้นะครับ ที่ปกตินี้นะครับ หรือว่า เรากดออกจากแอปไปเลยนะครับ แล้วก็เข้ามาใหม่นะครับ มันก็จะกลายเป็นความเร็วที่ปกติเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ แล้วผมเข้าใหม่นะครับ
เราเลยนะครับ มันก็จะมีคลิปของเราขึ้นมานะครับ สมมุติว่าเราอยาก
นี่ครับก็เป็นความเร็วที่ปกติแล้วนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ เผื่อเราจะได้ใช้นะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ Ballboko ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ